เสียงๆอะไร มีคนมาเหรอจริงๆหมาป่ะ สวัสดีครับ ตอนแรกว่าจะไลฟ์ในตอตอ ตอนแรกว่าจะไลฟ์ในตอตอแล้วลืมเออแล้วลืมว่า มันบันทึกไม่ได้ แล้วมันน่าจะวุ่นวายด้วย ก็เลย มาไลฟ์ใน ช่องนี้เหมือนเดิม พอดีวันนี้ลงมาไวในนี้สองทุ่มสองทุ่มสิบหกนาที สวัสดีครับ เมื่อกี้ผมโพสต์ในชุมชนนะว่าผมจะไลฟ์ต่อแต่มันยังเพราะผมไลฟ์อยู่ผมไปลบไม่ได้ไง ตอนแรกผมจะไปลองไลฟ์ตรงโน้นนะ ตั้งค่าอะไรไม่เป็นเลยแล้วอีกอย่างมันลืมไปว่ามันบันทึกไม่ได้ มันจะมาดูย้อนหลังไม่ได้ไง ก็เลย กลับมาไลฟ์ที่ ในช่องนี้เหมือนเดิมครับ ซิงซิงอิ่มด้วยเหรอ วันนี้เธอเหมาหมดเลยนะ อืม กินอิ่มแล้ว ไม่ใช่จะไปหาเด็กๆนะ มาไหว้พระ หาเด็กๆก่อนนะ วิลลี่ วิลลี่นอน นอนเก๊กทำอารมณ์อยู่นู่นนะ อยู่กองทรายนั่นแหละ วิลลี่ วิลลี่ นอนเหรอ มานี่ก่อน มีอะไรจะเล่าให้ฟัง <laughs> มีอะไรครับเปล่าฉันเรียกเธอเฉยๆ ฉันจะดูว่าเธอรู้เรื่องไหม เขารู้เรื่อง ไม่เหมือนลูกพี่เธอเลยนะ ลูกพี่จอนนี่ จอนนี่เวลาอยู่ในบ้านนะเขาฟังรู้เรื่องฟังภาษารู้เรื่องนะ เชื่อฟังหมดแต่เวลาออกนอกบ้าน ไม่ฟังเลย แหม แม่ <laughs> ดูดูดูมาดดิ แม่ซิงซิงเธอนี่รักแฟนเธอมากนะ อืมดูดิ อ่ะเวลาน้อยฉันจะไปหา เจ็ดแล้วนะเอไปหาเด็กๆกันนะ อืม เมื่อกี้เมื่อกี้คนเข้าไปดูในโพสต์ไหมว่าไปไลฟ์ในต่อต่อจะสงสัยวิ่งไปทางโน้นกันเนี่ย ขอโทษด้วยผมมันเข้าไปลบไม่ได้ไง เข้าไปลบไอชุมชนไม่ได้ผมไม่ได้ไปไลฟ์ตรงโน้นแล้วเพราะมันไลฟ์ยาก แล้วมันมันบันทึกไม่ได้ มันไม่ค่อยถนัดเลย แหมฉันไปหาเด็กๆดีกว่า ให้สอง คนเขาพอดรักกัน โอ้โหเด็กๆนอน เด็กๆนอน เปิดประตูเอ้า เปิดประตู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาไฟ นั่นนั่นนั่นตาไฟมาก่อน เปิดไฟไฟขาวนะ โอเค ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้วมาทางนี้มานี่ มานี่ ฉันมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้ย ชาลี แหม อ่ะหนูสิเมื่อกี้ฉันเห็นเธอ พอดรักกันอยู่เนี่ย แหมเมื่อกี้เขาอยู่กับ พระสวามีเขา อืม ล้นเลย ล้นเลย ข้างบนได้ยินเสียงผมไหมนะ พวกเธอเดินมานี่อย่ามาฉี่ลงนี่นะ เดี๋ยวอีกสิบนาทีเดี๋ยวขึ้นไปจะแบบโดโด ตอนนี้เขากำลัง ทานนมกันอยู่แหมวันนี้ วันนี้อากาศหนาว วันนี้ที่บ้านผมอากาศหนาวอากาศเย็นลงมาอีกแล้ว อืม วันนี้ว่าจะอาบน้ำให้เจ็ดประจันบาน แล้วมันครึ้มไม่มีแดดเลย อากาศหนาวก็เลยไม่ได้อาบสงสารเขา เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอาบ เอาเข้ามากด หัวใจรัวๆเลยครับผมเปิดการมองเห็น ตอนนี้เราอยู่กับ อยู่ห้อง งั้นเธอเธอทานนมไปนะเพราะว่าเขาทานทานนมอยู่ทุกคนเดี๋ยวคุณไปข้างบนก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวฉันลงมานะ เดี๋ยวค่อยลงมาหาเด็ก ไปข้างบนก่อน อ่ะให้เปิด เดี๋ยวฉันมา เอาตอนนี้เข้ามานอนแล้วเหรอ เห็นไหมขอทานนมกันอยู่ขึ้นไปข้างบนก่อน ไปข้างบนก่อน จะได้ไม่เสียเวลา ผมกินนม เอาไปมันยังไม่ต้องเอามา ลงมาอย่าเพิ่งลงอย่าลงมา โอ้ยยังไงพวกเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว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 ตาเปิดไฟก่อน ตาเปิดไฟก่อน ตาเปิดกล้องกล้องหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเคเข้า เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ยังไง โอ้ย โดโด อะไรตัวนี้ เดี๋ยวก่อนดูดิ อะไร เดี๋ยว เดี๋ยวโดโดเธอเล่นแรงนะเธอ ดีใจเวอร์ไปอ่ะแรงไหมเนี่ยเจ็บหมดเลย อืมจ้ะโอ้ ตุ๊กตุ๋ยตุ๊กตุ๋ยตุ๋ยโอโม โอโม ไอ้ใส่โอโม โดโดเธอทำแรงอ่ะ ดีใจเวอร์ดีใจเวอร์ไป อืม โอ้จ้ะ จ้ะ ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้ว โดโด หยุด ไม่เป็นเวลา ไปกินข้าวก่อน กินข้าวแล้ว
マーベルマキナノ直よナノ僕の宝。ジョニー・ゴラムもいる。どこへ行っても心は一つ。君
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอนี่มามามาขายของเลยเด้อเธอละ นะ ตอนนี้กระเป๋าเรายังมีนะครับผมทุกคนก็สั่งมาได้เลย นะของไม่ได้ขายเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย ไม่มีลูกค้าเลยไม่มีใครอุดหนุนเลย
ヤバンと童話の
จะโอ้จะแบบว่าไงลูกโอ้จะ เจอเขาจะนั่งตัก เดี๋ยวนั่งตัก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปเก็บถ่ายก่อน ใครถ่ายอยู่ไหมเดี๋ยวดู
ここで
เอาเอาเอาลงก่อนเจอลงก่อน ตามไปเก็บถ่ายนะฉันเห็นถ่ายใครอะใครถ่ายอะ
が見守る
อืมมิกกี้
愛はずっ
อืม กินเยอะแยะไปหมดเลยพวกเธอตัว ทุกคน เดิน เออ อืม อืมอืม อืม คือเขา เออ เขากินนมไม่ไหวนี่ไงหมายความว่า เจะแหววขอเนี่ย เขาให้ไม่ไหววันนี้ผมเลยทำข้าวให้กิน กินข้าวเยอะเนี่ย มี ต้มข้าว อืม อืม ยังไง อืม อืมฮัลโหลมันอ่า โดโด มันจะกระจีทุกคนมันเข้ามันเลียแข้งเลียขาเนี่ยโดโดเนี่ย อืมไม่เหมือนเจแววเจแววยังไม่นี่นะ อันนี้ยังเบาลงนี่ก่อนทำหมันเนี่ยโหมันปีนหัวปีนเนี่ยโดโด เออดีใจเลยนั่นหนา แต่เขาก็ไม่ใช่แบบนี่นะเวลาเราดุเขาก็นี่อยู่ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตาไป ตาไปเก็บถ่ายนะเห็นถ่ายอยู่ตรงนั้นอ่าลงก่อน อ่าลงอ่ะอ่ะอ่ะอ่าลงก่อน อ่าฉันเก็บถ่ายพวกเธอก่อนฉันเห็นเธอถ่ายไว้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ย้ายกล้องกันมาทางนี้ เขาจะมาในห้องแล้ว มาในห้องแล้ว มา ในห้องแล้ว อ่า มาในห้องแล้ว อาจารย์จะไปแล้วจะไปก็จะมานั่งตัก เดี๋ยวเดี๋ยวจะพา เดี๋ยว เดี๋ยวจะนั่งตักเหรอโอ้โอ้ ดูดู มันจะกระจีนะ ตัวเองอ่ะ จ้ะ อ่าจ้ะจ้ะจะไปจะนั่งตัก นั่งเหมือนอันนี้เนี่ย มันจะแบบว่า อืม โอ้ โอโม่ เธอนี่ ลงไปในน้ำ ไม่ทำไมพวกเธอกินเยอะจังเลยอ่ะ กินเยอะจังเลย เขากินเก่งนี่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดูเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดู กินเก่งมากเลย วันนี้ผมนี่ไงผมต้มข้าว ต้มข้าวแล้วใส่หมูสับละเอียด พรุ่งนี้ว่าจะซื้อไข่มา พรุ่งนี้ใส่ไข่ด้วย <laughs> ปุ๊กปุ๊กปุ๊กลุกปุ๊กลุกนี่ นี่เขาเพิ่งกินมื้อแรกนะเพราะว่า ผมเห็นเจแววไม่ไหวไงเจแววเขา พวกนี้มามากินนมเขาแบบตลอดเลยไง เจแววเขาเลยวิ่งหนี แต่เขาก็ไม่ได้แง่งนะ อืม ก็เลยวันนี้ต้องทำอาหารให้เขา ทำข้าวต้ม ข้าวต้มแบบเละๆกินง่ายๆแต่ไม่ได้ปรุงอะไรนะ แต่ผมไม่ใส่นะใส่หมูนิดนึง หมูในเซเว่นนะหมูเรามาสับอีก ว่าไง อะไรมาเลยมาเลย มิกกี้นี่มิกกี้ ตอนนี้มิกกี้กับจูเนียร์จูเนียร์ตัวเล็กที่สุด เนี่ยตัวจูเนียร์ ตัวเล็กแต่แสบที่สุดส่วนจูเอ ไม่ใช่จูเนียร์โอ้พูดผิดโอโมโอโมโอโมตัวเล็กที่สุดดูจูเนียร์ดิจูเนียร์หัดปีนนะปีนได้ไหม ปีนได้ไหม หืม อืมสรุปปีนได้ไหมเนี่ย นะ <laughs> จูเนียร์ตัวเดียวจะปีนไม่ได้ โอโม่ยังไง อืม อ่ะอืม อ่ะมิกกี้อืม อ่ะปีนมา ให้เขาปีนมาเพราะว่าเราไม่ช่วยเขา ให้เขาเรียนรู้เอง ให้เขาเรียนรู้ที่จะขึ้นมา <laughs> โอโม่โอโม่จะไปคุยอะไรกับ เอฟ ซี เหรอโอโม่ฮะเออ เฮ้ยเธอกดได้เหรอโอโม่ กดเป็นแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นโอโม่โอโม่เธอกดอะไรอ่ะ อะไร